โอเคครับก็กลับสวัสดีครับผู้ชมด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับผมใน ในเกมฟรีไฟเหมือนเดิมแล้ววันนี้ก็มาอยู่ใน อี พี ที่สองแล้วนะครับเนี่ย เย้ เราจะมาเล่นในโหมด หมาป่าแล้วกันวันนี้แต่เล่นแบบทีมแล้วกันนะ เล่นแบบคู่นะไม่ใช่แบบทีมนะ เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อ สี่วี สี่ อืม
ไปตรงนั้น
นะครับผม เดี๋ยว อ่า บอกเลยว่าผมชอบเล่นเกมนี้เนาะ เกือบแตกครับทุกคนเขาเป็นไรผมด้วย เย่เอาอะไรผม ตอนนี้นำคะแนนไปหนึ่งศูนย์แล้วนะครับ ตามตามเรียบร้อย โอ้หัวแตกครับ
เสียงดังตรงนี้
แตกไปอีกหนึ่งครับ แต่ว่าผมตึงนะเนี่ยผมไปฝึกมาแล้ว ผมบอกเลยผมอัดหัวตึงนะไม่ใช่ไม่ใช่แค่สายอัดหัว คนจีนผมก็เอานะ โอ้โหเพื่อนยิงอะไรเนี่ย ปืนนี้เลยเหรอผมไม่ผมไม่ชอบปืนเนี่ย เอือแต่ผมเล่นปืนนี้ไม่เป็น จังหวะนี้นะโคมเรียบร้อย แล้วปีปักติดกันนะ แล้วเราจะต้องการฆ่ามัน มันเป็นเกย์อ่ะมันเป็นเกย์อ่ะ มันเออเนี่ยน้ำลายสไลด์เลย เพื่อนบักศพ ไปกันต่อ อ่านเขาออกเกมแล้วผมสงสัยพวกเราตึงเกินใช่ไหมโอ้ เอ ดับเบิลยู อ่ะ ปืนโคตรถนัดเลย จำได้ไหมครับเมื่อวานหรือเปล่าจำไม่ได้เออ เอ ดับเบิลยู อัดหัว ใครอ่ะ เฮ้ย เกือบแตกอะครับทุกคน เออเรามีเพื่อนเรานะครับช่วยไว้ ยับโปรสับคืนไม่ใช่โปรนะแบบมือเร็วอะ มือเร็วสับคืน เฮ้ยเบอร์สองเรามาช่วยแล้ว ไม่โดนเออ เรียบร้อยชนะ
That's right, I'm the game champ. <laughs> Old news.
เหมือนเดิมนะเราจะเล่น อี พี ละสอง ตานะครับแล้วเราก็มาเล่นอีกรอบเลย เล่น อี พี ละสองตา
ไปเซเว่นยัง
ยังยังเล่น อี พี ละสองตานะครับเหมือนเดิม
หนูจะไปซื้อไก่ซื้ออะไรบนบิ๊กซีด้วยนะ
เล่นอีก อี พี มา
ซื้อมาทอดที่กินนะโรงเรียนซื้อข้าวสารด้วย
เบาเบา นะอันนี้ก็คือตาสุดท้ายนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำ อี พี ต่อไป เพื่ออย่าปาระเบิดดิ ใครปาระเบิด เจ๊จริงหัวด้วยอ่ะ เพื่อนเราก็ตึงไงแบบ เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวเราช่วย ช่วยเปล่าช่วยเปล่ามันคนเดียว เรียบร้อย ผมไม่ผมไม่ได้แบบอัดหัวนะเราสายอัดตัวบ้างนะ อาจจะแบบไม่ได้อัดหัวร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เหมือน อาร์ ยู พี เค อ่ะผมแบบ ก็มีอัดตัวกันบ้างต้องคนเราต้องมีผิดพลาดกันบ้างของตาใจ นะนะ เราแบบ ต้องมีผิดพลาดกันบ้างนะทุกคน เราต้องมีผิดพลาดกันบ้าง ว่าคนเราต้องมีผิดพลาดกันบ้าง เราแบบอัดหัวร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเขาไม่ได้นะเขาเล่นในคอมเขาเก่งเอา <laughs> ขยายเราเกม เก เออโอ้ผมเป็น skin ปืนนี้มาตอนไหนเนี่ย อ๋อ skin ปืนที่เขาให้แลกฟรี เรียบร้อย ได้จะเป็นผู้เล่นใหม่เนาะไม่รู้ว่ามีดบินมันตึงอ่ะ เดี๋ยว เล่นยืนนิ่งๆ ไป โป้ง เมื่อกี้เหมือนเขาย่อให้ผม หัวเต็มเต็มอ่ะทุกคน ทำไมผมไม่ได้เลือกปืนเลย โอ้รอบนี้เพื่อนเอาปืนอะไรมาเนี่ยโอ้เอาปืนคู่กู
ไปตรงนั้น
ผมไม่ชอบเลย อืมซองกวงอ่ะซองกวงมี skin ด้วย skin เจ็ดวันนะ เจ็ดวันเจ็ดคืน เจ็ดคืน เอาเว้ยเพื่อนรัก
That's right, I'm the game champ. <laughs> Old news.
เดี๋ยวผมแถมให้เล่นอีกรอบเดี๋ยวผมแถมให้ โอเคนะครับ เออไม่ดีกว่า เออกะก็กลับสวัสดีนะครับบ๊ายบายเจอกัน